เอาเลย
จำมาได้
สวัสดีเจ้า
อืม
สวัสดีค่ะมาหาแพทย์
แผดแผดของ
เอ่อครับ
สวัสดีค่ะพี่ทองอยู่ไหมคะมาหาพี่ทองค่ะ
เชิญด้านนู้นค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทอง
เออว่าดี
ครับ
ไม่หรอ สวัสดีค่ะคุณคุณพยาบาลหมอเภสัชอยู่ไหมคะ
มึงโกงมึงเดียว
ครับครับ
สวัสดีค่ะพี่ทองอยู่ไหมคะ
ครับเงียบนาน
สวัสดีค่ะคุณพยาบาล พี่ทองอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ เชิญด้านในค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทอง แวะมา มาหา
ครับ มามา
เขาไม่หอมใจวันดีใช่ป่ะ
แล้วก็เวลา stop ก็กด
มึงไปย่างเข้ามาวัดดีกูเลย
กดตรงนี้เลยไหม
อ่ะ
เนี่ยเข้ามาวันดีเลยเนาะ
เออเหมือนกี้แก
เออ อืม กล้องพร้อมเสียงพร้อมนักแสดงพร้อม action
ไหม
หวัดดีเม่เธอมาหาฉันมีธุระอะไรหรือ
ขอ cut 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 เผลอกดอันนี้อีกเหรอ
เปล่า
เอามัน มันต้องกดนี้มันบันทึกเลยใช่ไหม
อืมนึกเลย
สมมติ
action
สวัสดีหมวย
cut จะหัวเราะทำไม
สวัสดีหมวย
หวัดดีเม่เธอมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า
จะมาปรึกษาเรื่องทำหนังสั้นอ่ะฉันมีไอเดียทำหนังสั้นเกี่ยวกับปัญหาแรงงานตกงานคิดฆ่าตัวตายเป็นเรื่องแรกส่วนเรื่องที่สองเรื่องคนอกหักคิดฆ่าตัวตาย
Cut action
สวัสดีหมวย
หวัดดีเม่เธอมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า
จะมาปรึกษาเรื่องทำหนังสั้นอ่ะ
อ๋อ แล้วเธอจะทำเรื่องอะไรล่ะ
จะมาปรึกษา เกี่ยวกับอันแรงงานตกเรื่องงาน
Cut action
สวัสดีเมย์ สวัสดีหมวย
หวัดดีเม่เธอมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า
จะมาปรึกษาเรื่องทำหนังสั้นฉันมีไอเดียทำหนังสั้นเกี่ยวกับ ปัญหาแรงงานตกงานคิดฆ่าตัวตายเป็นเรื่องแรก
Cut
สวัสดีหมวย
หวัดดีเม่เธอมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า
จะมาปรึกษาเรื่องทำหนังสั้นน่ะ ฉันมีไอเดียทำหนังสั้นเกี่ยวกับปัญหาแรงงาน ตกงานคิดฆ่าตัวตายเป็นเรื่องแรกส่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องคนอกหักคิดฆ่าตัวตาย
อ๋อ ก็น่าสนใจดีนะ จากโจทย์ที่เธอคิดมา
แต่ตอนนี้ความคิดของฉันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
Cut.
ฮัลโหลเมย์
คัด
ฮัลโหลหมวย
ฮัลโหลเมย์
เมย์มีไอเดียใหม่ ตอนนี้เริ่มเขียนบทคร่าวๆเป็นบทหนังเกี่ยวกับลุงนวมทองแล้ว
น่าสนใจดีนะ เมย์ลองเล่าเรื่องย่อๆมาให้ฟังหน่อยสิ
เมย์เล่าประวัติลุงนวมทอง คนขับรถที่ฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอใต้สะพาน ฮัลโหลหมวย
ฮัลโหลเมย์
เมย์มีไอเดียใหม่ ตอนนี้เริ่มเขียนบทคร่าวๆเป็นบทเกี่ยวกับลุงนวมทอง
น่าสนใจดีนะ ลองเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังหน่อยสิ
เมย์จะเล่าประวัติลุงนวมทองคร่าวๆให้ฟังนะ คนขับรถแท็กซี่ฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอตายใต้สะพานถนนวิภาวดี หลังขับรถแท็กซี่พุ่งชนรถถังของรัฐประหาร
คัดคัด
ฮัลโหลหมวย
ฮัลโหลเมย์
เมย์ได้ไอเดียใหม่แล้ว ตอนนี้เริ่มเขียนบทคร่าวๆเป็นบทหนังเกี่ยวกับลุงนวมทอง
ก็น่าสนใจดีนะ ลองเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังหน่อยสิ
หมวยจะเล่า
คัด
ฮัลโหลหมวย
ฮัลโหลเมย์
เมย์ได้ไอเดียใหม่แล้วนะ ตอนนี้เริ่มเขียนบทคร่าวๆเป็นบทหนังเกี่ยวกับลุงนวมทอง
น่าสนใจดี ลองเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังหน่อยสิ
เมย์จะเล่าเรื่องย่อๆให้เรื่องลุงนวมทองให้ฟังนะ คนขับรถแท็กซี่ฆ่าตัวตาย
คัด
ฮัลโหลหมวย
ฮัลโหลเมย์
เมย์ได้ไอเดียใหม่ๆ ตอนนี้เริ่มเขียนบทคร่าวๆเป็นบทเกี่ยวกับเรื่องลุงนวมทอง
ก็น่าสนใจดีนะ ลองเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังหน่อยสิ
เมย์จะเล่าประวัติเหตุการณ์ของลุงนวมทอง คนขับรถแท็กซี่ที่ฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอใต้สะพานถนนวิภาวดี หลังขับรถแท็กซี่พุ่งชนรถถังของคณะรัฐประหาร เพื่อประท้วงรัฐประหารในประเทศไทย พ.ศ. สองห้าสี่เก้า
คัดอืมเยี่ยม
เนี่ยพี่ช่วยเขียนบทเพิ่มแล้วนะ ใช่ใช่ แล้วก็มีบทกวีด้วยค้นเจอจากอินเทอร์เน็ต น่าจะเอาใส่ไว้ อ่าได้ได้เดี๋ยวพี่จะลองอ่านให้ฟังนะ บทกวีเขาชื่อนวมทอง นวมทองขอพลีชีพ จุดประทีปแห่งสมัย เกิดมาเพื่อรับใช้ พิทักษ์ไว้อุดมการณ์ เชื่อมั่นต่อจุดยืน เขาลุกขึ้นอย่างกล้าหาญ คัดค้านเผด็จการ รัฐประหารน่าชิงชัง เป็นเพียงสามัญชน พุ่งรถยนต์ชนรถถัง หนึ่งคนมิอาจยั้ง เกินกำลังจะประลอง วีรชนไม่ตายเปล่า หากปลุกเร้าเราทั้งผอง คนซื่อชื่อนวมทอง จักเรียกร้องความเป็นธรรม
ครับ
พี่กำลังคิดนะว่าจะเสนอภาพออกมายังไงดีเกี่ยวกับลุงนวมทอง เท่าที่คิดแล้วจดไว้นะก็จะประมาณนี้ก็คือลุงนวมลุงนวมทองเนี่ยเราจะคิดถึงสะพานข้ามถนน คิดถึงสำนักงานไทยรัฐตรงนั้น คิดถึงนักข่าวสายการเมือง คิดถึงน้ำน้ำท่วมรถติดถนนวิภาวดี คิดถึงทหารถูกยิงหัวที่นี่ คิดถึงสังคมอยุติธรรม คิดถึงการโกหกหน้าตาเฉย คิดถึงความเหลื่อมล้ำฐานะ คิดถึงแท็กซี่มิเตอร์ คิดถึงชาวเสื้อแดงนปช คิดถึงทักษิณ คิดถึงประชาธิปัตย์ แล้วก็อื่นๆ ส่วนภาพนะ เราจะใช้ภาพถนนวิภาวดีนำเรื่อง แสงทองรำไรเช้าถนนเงียบ แดดกล้ารถติดรีบเร่งแก่งแย่ง บ่ายเหนื่อยเหงื่อโหย เย็นแล้วจะพอกินไหม ค่ำแสงสีมีตังถลุง ทิปคือเงินให้เพิ่มพิเศษ เงินจากมิเตอร์ค่าโดยสาร เงินทอนทอนหรือไม่ต้องทอน ไม่มีเงินจ่ายค่าโดยสาร ผู้โดยสารเมาหนักสาหัส มีการให้การช่วยเหลือ ที่กำลังรวบรวมไอเดียได้ประมาณนี้แหละ
ครับ
ผมรู้จักลุงนวมทองได้ยังไงเนี่ยหรือครับ ก็คงเหมือนกับ อีกหลายๆคนเนาะคือรู้จักรู้จักข่าวชื่นชม ในสิ่งที่แกทำ แม้จะจะมีส่วนที่ไม่เห็นด้วยเนาะว่า บางทีชีวิตคนเราก็มีค่าเกินกว่าจะ มาทำอย่างนั้น แต่ว่า อย่างหนึ่งก็คือ เคารพในการตัดสินใจของลุงนวมทองนะครับ พอผมทราบข่าวว่าจะมีการสร้างหนังเกี่ยวกับตัวของคุณลุง ผมก็รีบมาสมัครทันที ก็ไม่ได้คาดหวังที่ว่าจะต้องได้รับบทเป็นคุณลุงหรือว่าเป็นอะไรขอแค่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ คือคนเรามีหลายอย่างมากในการแสดงออก เหมือนคุณลุงที่ตัดสินใจที่จะขับรถแท็กซี่ชนทหารแล้วก็ฆ่าตัวตายเนาะครับเนาะ ก็เหมือนกับว่า การแสดงหนังก็จะเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งที่ทำให้ที่ผมจะได้มีส่วนร่วมในการคารวะคุณลุงนวมทอง แล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยกับการก่อรัฐประหารของทหารนะครับ ส่วนการที่ต้องมารับบททหารนั้น ผมคิดว่าไม่มีปัญหานะครับเนาะถึงแม้ว่าทหารจะมีความคิดที่ขัดแย้งกับความเชื่อของคุณลุงนวมทอง ขัดแย้งกับระบบประชาธิปไตย แต่ผมก็จะ ในเมื่อมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับคุณลุง ผมก็จะรับบททหารให้สมบทบาทเนาะจะพยายามจะใช้จะใช้ความคิดแสดงออกทุกคำพูดให้เป็นทหารอย่างแท้จริงนะครับผม
Action.